ทำไมต้องแม่มดออนไลน์เนี่ยเหรอคะ ก็เพราะว่า วิธีการขายออนไลน์แบบเดิมๆมันไม่ work ปัญหาเดิมๆค่ะ สต็อกจม ทุนบวม แพ็คสินค้าส่งไม่ทันลูกค้า แล้วก็กำไรส่วนใหญ่ นะคะไม่ตอบโจทย์ที่จะสามารถสร้างรายได้ให้แซงรายได้ประจำ แม่มดออนไลน์จึงรวมตัวกันค่ะ เรามารวมตัวกันสร้างระบบใหม่ที่แก้ปัญหาให้กับแม่ค้าออนไลน์ที่สต็อกจม ทุนบวม ส่งสินค้าเอง แพ็คสินค้าเอง สต็อกเอง และที่สำคัญสะเขาเรียกว่าลงทุน ลงทุนในราคาแสนแพง เพื่อที่จะมีแค่สินค้าตัวเดียวมาขาย ใน rate ที่เป็นกำไรค่อนข้างสูง เมื่อเรา ทำไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะเกิดการต้องไปเช่าเพจนะคะ โฆษณา และก็จ่ายค่าใช้จ่ายในเรื่องของการหาลูกค้าแบบ ไม่ยั่งยืนนะคะทำให้วันนี้ค่ะ ครูหนิงที่เป็น professional ด้านการตลาดออนไลน์ ซึ่งวันนี้ครูได้ ใช้เทคนิคและก็ผลลัพธ์ที่ ที่สร้างขึ้นมาในระบบ ในออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเงิน เก้าสิบเก้า บาทที่ลงทุนในระยะเวลาไม่นานค่ะ นะคะ ตอนนี้ยอดขายอยู่ที่ สามสิบ กว่าล้าน จาก เก้าสิบเก้า บาทจริงๆค่ะ และตอนนี้ทีมงานเป็นพันคน และที่สำคัญทีมงานเติบโต รวมเอา professional คนที่ไปเรียนการตลาดออนไลน์ และไม่มี ที่เขาเรียกว่าไม่มีที่ที่จะปล่อยความรู้ค่ะ รวม professional เหล่านั้นทั้งครูทั้งโค้ชในโลกออนไลน์ มาสร้างระบบธุรกิจโมเดลสตาร์ทอัพใหม่ กลายเป็นธุรกิจที่มี ค่าดัชนีชี้วัด เค พี ไอ รองรับถ้าทำตามแผนของเราไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์สำเร็จแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเราก็ได้วางแผนกันอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้า วัน พิชิตเงิน หนึ่งล้านห้าแสนบาท ถ้าใครสนใจที่จะ พิชิตเงิน หนึ่งล้านนะคะห้าแสนบาทในระยะเวลา สาม เดือนครึ่งนะคะ อยากจะกลับไปทำงานที่บ้านผ่านสมาร์ทโฟนโดยที่ไม่จำเป็นต้องสต็อกของแพ็คของ ใช้ระบบบ้านแม่มดออนไลน์สามารถพาคุณกลับไปอยู่ บ้านเกิดถิ่นรักของคุณกับคนที่คุณรักโดยที่ไม่เสียหายด้านการงานและไม่ต้องกังวลกับเรื่องของอ่าการขายของออนไลน์แบบเดิมๆค่ะ แม่มดออนไลน์วันนี้มาฉีกกฎที่มันไม่ work ในโลกออนไลน์ทุกอย่างแล้ว ถ้าคุณสนใจอยากจะร่วมโปรเจกต์นี้ เรารับจำนวนจำกัด โปรเจกต์นี้เริ่มขึ้นแล้วค่ะ ในวันที่คุณเห็นวิดีโอนี้ จงทักคนที่แชร์วิดีโอนี้ไปและสอบถามรายละเอียด เพื่อเข้ามาพบและมาเรียนรู้กับครูหนิงค่ะ วันนี้จะสอนหมดเปลือกไม่กักนะคะ รวยคนเดียวมันไม่มันนะ รวยพร้อมๆกันเป็นล้านล้านคนมันกว่าค่ะ ถึงเวลาแล้วค่ะที่ธุรกิจออนไลน์ของเราต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ทางการตลาด อะไรที่มันไม่ work ฉีกมันทิ้งซะ ทำแต่สิ่งที่ work เท่านั้น และพบกันในไลน์กลุ่มลับกับการสอนฟรีเข้มข้นในสไตล์ของครูหนิงค่ะ ในสไตล์ของแม่มดออนไลน์ ไม่ต้องรอค่ะ ทักคนที่แชร์วิดีโอนี้ได้เลยนะคะ